สวัสดีครับ ชื่อก้าวครับผม ขายกาแฟ ผมรอผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมาที่นี่ทุกวันเลย แต่วันนี้ เธอยังไม่มาเลยอ่ะ
ชื่อโบค่ะ เป็นคนชอบถ่ายรูป มาที่นี่ทุกวันเลย มาแอบมองหนุ่มร้านกาแฟ เฮ้ย คนนั้นไง
ตั้งแต่เจอเธอใจก็คอยเพ้ออยากเจอทุกทีเรื่อยไป เธอนั้นคือดวงใจหวังเพียงพบเธอเห็นเธอไกลๆได้แต่บอกรักเธอเพียงแค่ข้างเดียว เธอคือความฝัน คนที่เรานั้นแอบเพ้อละเมอบ่อยๆ แต่ทำได้เพียงแค่คอยให้เธอหันมาสบตาสักหน่อย อย่าปล่อยให้ฉันเฝ้าฝันถึงภาพเธอ อยู่เสมอแม้ตอนที่นอนหลับไหล อยากจะรู้เธอเป็นอย่างฉันบ้างไหม อยากจะรู้ใจเธอ ฝันถึงงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจับมือด้วยกัน และยังคงฝันว่ามีสักวันที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ ฝันให้มีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราแก่ไปด้วยกัน นั่นเป็นเรื่องราวความฝันจากฉัน ก็กลัวว่าอาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ
เฮ้ย
แอบถ่ายรูปแล้วเหรอ
บ้าใครเขาอยากถ่ายรูปนายกัน หลงตัวเองชะมัดเลย เฮ้ย
นี่ไง
เอามานี่นะ
รูปเต็มเลยโอ้
บอกให้เอามานี่ไง
ชอบอะไรนายแล้วดิ
ฉันไม่เอาก็ได้
ทำไมอ่ะไม่กล้าบอกเราเหรออ่อนอ่ะ
โอ้ยน่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า คิดทิ้งกันไปก็ทิ้งกันหน้าตาเฉยโอ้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 ยน่ากลัวจริง ฉันจะตายฉันจะตายไม่อาย สงสัยต้องลองให้รู้ไปเลยสักที
แล้วนายล่ะที่แอบมองเราทุกวันน่ะแอบชอบเราอะดิ
จะเรียกว่าแอบชอบได้ไง ก็คิดเหมือนกันไม่ใช่หรอ
โอ้อยากชวนนวลน้องมาไว้เป็นคู่ครอง
โอ้ถ้าพี่ยังโสดนะก็อาจจะทดลอง
โอ้อยากบอกนวลน้องที่ไม่มีเจ้าขอ
อย่างพี่ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเลือกมาตกที่น้อง
ง เชื่อพี่เถอะขอร้อง ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ เธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอกแต่ช่วยว่างๆหน่อยเถอะนะ เพราะฉันยังว่างถ้าเธอก็ว่างยังมาแค่พูดแค่บอกมาลองมาลองกันสักที จัดจะได้ดีนะมาจัดกันไปจะยังว่างจัง จัดจะได้ดีนะจะจัดดีนะจะเธอว่าง จัดจะได้ดีนะมาจัดกันไปไปไปคิดดู จัดจะได้ดีนะจะเอาความรักจัดรักให้รู้
ตกลงว่าคิดเหมือนกันใช่ปะ
เราเป็นผู้หญิงนะจะให้บอกก่อนได้ยังไงนายเป็นผู้ชายก็บอกก่อนดิ
อยากให้เราบอกเหรอ อยากได้กี่ครั้งล่ะ
บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธออยากบอกกี่ครั้งวอนวนคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
ทะลึ่งอ่ะ
เดี๋ยว มานี่ก่อน
ไปไหน
ตรงนี้
ไม่ไป
แป๊บเดียว
ไม่เอา
นี่ตรงนี้นี่
อย่าทำให้โลกนี้ให้มันแค่งง จะได้พบว่าฉันนั้นมีเธอ ได้มีรักที่รอที่เฝ้าเจอที่อยู่กับเธอสักที อย่าทำให้โลกนี้ให้มันแค่ไม่ไหว จะได้ใช้เวลาที่มี อยู่กับเธอให้มันมากกว่านี้ไม่ต้องใช้ทุกนาที เพื่อตามหาเธอ อย่าทำให้โลกนี้ให้มันแคบลง จะได้พบว่าฉันนั้นมีเธอ ได้มีรักที่รอที่เฝ้าเจอที่อยู่กับเธอสักที อย่าทำให้โลกนี้ให้มันแคบไม่ไหว จะได้ใช้เวลาที่มี อยู่กับเธอให้มันมากกว่านี้ไม่ต้องใช้ทุกนาที เพื่อตามหาเธอ
แล้วบอกแกยัง ว่าอยากแกกี่ครั้ง
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารค่ะ
ครับ
โอ้